สำหรับการติดตั้งในรูปแบบของสำเนานะครับ ระบบเช็คงานให้คุณครูมาที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือกคำว่าทำสำเนา เสร็จแล้วให้คุณครู ตั้งชื่อสำเนานะครับ เป็นชื่อของคุณครูเองนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น ห้องเรียน ครูเอ็มนะครับ แบบนี้เรียบร้อยคุณครูกดทำสำเนานะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ระบบโหลด เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูนะครับ ก็จะมีชีต student attendance activity กิจกรรมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเพิ่มเข้ามา ให้คุณครูไปที่คำว่าส่วนขยายครับ แล้วเลือกคำว่า App Script นะครับ พอได้ App Script แล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดขึ้นมานะครับ ให้คุณครู เลื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ มาที่ Index นะครับ ระบบเช็คงานไม่เป็นไรนะครับ เลื่อนลงมาในส่วนบรรทัดที่ 105 106 ตรงนี้คุณครูสามารถเพิ่มได้นะครับ เช่น ห้องเรียนครู M แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราจะมาตั้งรหัสการเข้าระบบนะครับ เพื่อป้องกัน ให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเช็คงานในส่วนของความปลอดภัยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่บรรทัดที่ สักครู่นะครับ บรรทัดที่ 622 นะครับ ตรงนี้ให้คุณครูตั้งเป็นรหัสของคุณครูนะครับผมจะตั้งเป็นง่ายๆก่อนนะครับ 4321 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูไปที่การทำให้ใช้งานได้แล้วเลือกทำรายการใหม่ตัวนี้ครับ ให้ดูนะครับว่าเป็นทุกคนหรือเปล่าตรงสิทธิ์เข้าถึงตัวนี้เป็นฉันนะครับ เสร็จแล้วกดการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกดให้สิทธิ์เข้าถึงครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะลิงก์ไปที่เมลเรา ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้คุณครูกดที่ Advanced แล้วเลื่อนลงมา Go to โครงการไม่มีชื่อครับ กด Select All เลื่อนลงมากด Continue รอสักครู่นะครับ ก็จะได้ลิงก์ของคุณครูแล้วครับกดลิงก์เว็บของคุณครูได้เลยนะครับ นี่ก็จะได้เป็นระบบบันทึกการส่งงานห้องเรียนครูเอ็มแบบนี้นะครับ ตรงรหัสตรงนี้แหละครับที่ตั้งเมื่อกี้ 4321 เข้ามาแล้ว ทีนี้ในส่วนของ Google Sheet นะครับ Student เนี่ยมันเป็นชื่อตัวอย่างให้คุณครูเอาชื่อของนักเรียนครูมาวางต่อกันเลยนะครับป.1 ป.6 ถึงป.6 ก็ไล่ลงมานะครับ ตัวระบบก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ